สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading นี่เป็นเรื่องราวความรักระหว่างคุณกับเขาสำหรับธาตุน้ำ ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤศจิกายนนะคะ หัวข้อนี้สำหรับความรักที่เป็นประเด็นทั่วไปโดยรวมนะ ไม่ใช่สำหรับคนโสด คนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นนี่ไม่ใช่หัวข้อของคุณนะคะ หัวข้อของคุณอยู่ใน 12 ราศีคนโสดมีเยอะมากๆ เข้าไปใน Channel ของเรานะคะสำหรับสมาชิกใหม่หรือท่านใดที่ผ่านมา คลิกเข้าไปใน Channel เรารับชมตามอัธยาศัยมีให้ทั้ง Pick a Card แล้วก็ Soulmate Twin Flame มีไว้ให้หมดแล้ว คนโสดมีเยอะมากจริงๆนะ เอาละวันที่ประจำราศีเดี๋ยวแอดมินดูแล Channel แทนผู้อ่านจะแนบไว้ให้ใต้คลิป พร้อมกับลิงก์ของ Facebook Instagram Facebook ข้อความความรักผู้อ่านจะพยายามเข้าไปให้อย่างสม่ำเสมอนะคะ ถ้าไม่ติดภารกิจ Instagram สำหรับครอบครัว Sun Moonlight ของเราท่านใดอยากจะเสริมพลังงาน ด้วยวัตถุมงคลหรือเห็นมงคล เข้าไปกดติดตามได้เลย เฉพาะครอบครัวเราเท่านั้นไม่ได้จัดทำเป็นการค้านะคะ ธาตุน้ำได้แก่ราศีกรกฎพิจิกมีน วันที่ยึดตามแบบตะวันตกนะ อยู่ใต้คลิปนะคะ แอดมินดูแล channel จะแนบไปให้ การอ่านเป็นการอ่านโดยรวม เรื่องราวอาจจะเป็นของคุณหรือไม่ใช่เลยก็ได้ อาจจะสลับกันได้ time frame คลาดเคลื่อนค่ะ ถ้าท่านใดไม่ได้ประสงค์ที่อยากจะให้อยากที่จะรับรู้เรื่องราวของคนที่เป็นประเด็นด้วยนะคะ หรือว่าจบกันไปนานแล้วเขาไปมีคนอื่นแล้ว คุณไปดูหัวข้อคนโสดได้เลยนะคะ เอาละเดี๋ยวเรามาดู Main Energy Energy ตัวเขา Energy ตัวคุณ ภาพรวมสิ่งที่จะเกิดขึ้นพร้อมคำแนะนำ ขอทราบเรื่องราวความรัก ระหว่างคุณกับเขาสำหรับ ธาตุน้ำค่ะ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขา Main Energy ของคุณเป็น Knight of Wands การเริ่มต้นใหม่สิ่งใหม่ๆดีๆสำหรับชีวิตคุณ การ communicate แบบไม่คาดฝันด้วยก็เป็นไปได้ ขอดู Energy ใครคนนั้นค่ะ Four of Swords Five of Wands The World ขอดู Energy ตัวคุณค่ะ Six of Wands La Magician Three of Swords Page of Cups Judgment อยู่ตรงนี้เอาล่ะ แสงแดดอ่อนๆกำลังสวยทีเดียวนะ บรรยากาศดีทีเดียวโรแมนติกไหมคะ <laughs> ถ้าถามแต่เรามาอ่านเรื่องราวระหว่างคุณกับเขากัน Energy ของคุณเป็น Nine of Wands คือมีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่การ move on คุณอาจจะได้รับข่าวดีเร็วๆนี้ข่าวดีแบบกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวหรือการสื่อสารมันเริ่มเป็นไปในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้น คุณอาจจะดีลกับชาวธาตุไฟเพราะ energy ธาตุไฟธาตุลมอยู่บนชาร์ตสูงมากทีเดียว ใครคนนั้นเป็น Four of Swords Five of Wands และ The World เขาพยายามต่อสู้กับความรู้สึกตัวคนเอง พยายามที่จะเติบโตอย่างที่สุดทางด้านจิตวิญญาณต้องบอกแบบนั้น Four of Swords มันคือ energy ของการมีเหตุมีผลนะคะ การเรียนรู้ การเข้าอกเข้าใจในความสัมพันธ์ เขาเติบโตขึ้นและอาจจะเปลี่ยนแปลงไปจากคนที่คุณเคยรู้จักมากจริงๆ มากมากเหลือเกิน จนคุณมีความรู้สึกว่าน่าทึ่ง จนคุณมีความรู้สึกว่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้ คุณไม่อาจที่จะคาดหวังหรือคาดคะเนกับคนคนนี้ได้ในบางครั้ง นะ Five Wands คนคนนี้ต้องการต่อสู้นะคะ กับความรู้สึกภายในกับการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเขาเองครั้งยิ่งใหญ่นะ เขาไม่ต้องการตกอยู่ในวังวน circle เดิมๆ ที่อาจจะดึงคุณเข้าไปสู่ toxic นะ energy ของ toxic relationship ค่อนข้างมีระหว่างคุณกับเขา เขาไม่ต้องการให้ไปแตะจุดนั้นอีก The World Energy ของการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้น ผู้อ่านมองดูในเวลานี้เขากำลังทำงานกับตัวเขาเอง ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหม ใช่เขาคิดถึงคุณ แต่เขาก็รู้ว่ามันก็ไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะสม ที่จะดึงคุณเข้าไปในโลกของเขาอีกต่อไป คือเขามีความรู้สึกว่าโลกระหว่างคุณกับเขาอาจจะแตกต่างกันมาก แม้ว่าจะยังมีความรักความรู้สึกดีๆอยู่ในนี้ ยิ่ง Knight of Wands มาบอกว่าทั้งคุณและเขาบางท่านอาจจะมีเกณฑ์การกลับมาพูดคุยกันแล้ว แต่การพูดคุยเป็นไปในลักษณะที่ปรับความเข้าใจทำความเข้าใจ พื้นฐานทางอารมณ์ของเขาแน่นขึ้น แล้วก็ระมัดระวังในความสัมพันธ์มากขึ้น ถามว่าเขารู้สึกยังไงในความสัมพันธ์นะคะ เขามองดูโดยรวมแล้ว เขาไม่ต้องการให้ความสัมพันธ์เนี้ยกลับไปในวังวนเดิมๆอีก สิ่งที่เขาจะทำคือเขาต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเขาเองให้ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมเสียก่อนนะ มองดูโดยรวมคุณยังคุยกันอยู่ค่ะนะ ความรู้สึกดีๆยังมีให้กันนะ ทีนี้ Six of Wands Three of Wands และ King of Coins ออกมาบอกว่าตัวเองมีการ move on มีการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้น แต่การเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์ระหว่างคุณเนี่ยของคุณเนี่ยนะคะ คุณจะระมัดระวังแล้วก็ให้ค่อยเป็นค่อยไปอย่างช้าๆ คุณอาจจะได้เจอใครบางคนผ่านทางโซเชียลมีเดียหรือคนคนนี้ผ่านทางโซเชียลมีเดียถ้าคุณคาดหวังที่จะให้ทุกอย่างมันดีมองดูโดยรวม คุณจะกลับมาพูดคุยแต่เป็นไปในลักษณะที่เริ่มต้นจากการเป็นกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ ยังไม่ได้มีการแตะก้าวล่วงไปถึงความสัมพันธ์ในเชิงคู่รักต้องบอกว่าแบบนั้น ตัวคุณเองอาจจะมีใครเข้ามาพูดคุยผ่านทางโซเชียลมีเดียอาจจะเป็นชาวธาตุดินธาตุลม แต่ในความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณต้องการ Six of Wands ของคุณคือหมายความว่าคุณต้องการความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยชัดเจนและลงตัวจริงๆ ดังนั้นในห้วงเวลานี้แม้ว่าจะมีใครเข้ามา คุณอาจจะยังรู้สึกไม่ถูกใจไม่ตรง type นะไม่ตรงสเปคไลฟ์สไตล์ไม่ตรงกันนะคะ ถ้าคุณทั้งคู่ไม่ได้สื่อสารกันแล้ว มองดูเหมือนว่าคุณยังคงคิดถึงเขาและเขาคิดถึงคุณต้องบอกแบบนี้ energy มันออกบอกว่ามันเหมือนต่างคนต่างใช้ชีวิตในช่วงเวลานี้ เขาจะ take action อะไรในความสัมพันธ์ตัวเขาเป็น Magician เขา manifest นะ เขาภาวนาหวังว่าสักวันหนึ่งคงจะได้มีโอกาสได้กลับมาพูดคุยกัน หรือว่าหวังว่าสักวันหนึ่งคุณจะทักทายไป หรืออาจจะสลับกันได้นะคะ เขามีความคาดหวังว่าอาจจะมีเกณฑ์ได้พูดคุย ปรับความเข้าใจทุกอย่างมันน่าที่จะดี แต่อาจจะยังไม่ใช่ในเวลาเร็วๆนี้ ตัวคุณเป็น Page of Cups คุณมีเกณฑ์การ move on การก้าวต่อไป และใช่คุณก็จะเริ่มเปิดใจให้กับความสัมพันธ์ใหม่ๆ ที่กำลังก้าวเข้ามาแต่ก็ไม่เต็มร้อยนะ เพราะ Three of Swords อยู่ตรงนี้ เขาและคุณอยู่ในห้วงเวลาของการเยียวยาจิตใจ คุณทั้งคู่ผ่านความเจ็บด้วยกันทั้งคู่ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบ เจ็บทั้งคู่และไม่ใช่เจ็บแค่ครั้งเดียว เจ็บกันทีละหลายหลายครั้งในห้วงเวลาที่คุณดิวอยู่ด้วยกันมาตลอดนี้ และคุณทั้งคู่ต้องการที่ให้มันหายไป และกลายเป็นคนใหม่ที่ดีนะ Judgment ออกมาบอกว่าตัวคุณนับจากนี้มีความสุขมากขึ้น สบายใจมากยิ่งขึ้น เรื่องงานเรื่องเงินดีทีเดียวนับจากนี้คุณจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนงานใหม่ เริ่มต้นงานใหม่ที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ แล้วก็อาจจะนำพาให้คุณได้พบกับความสัมพันธ์ครั้งใหม่ แต่ก็ยังไม่ชัดเจนว่าจะเป็นรักครั้งใหม่ เพราะคุณยังไม่พร้อม คุณต้องการโอกาสที่จะพัฒนาตัวคุณเองให้ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ผู้อ่านมองดูโดยรวมว่ามันดีนะ เตรียมความพร้อมซะก่อนก็ดีค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาขอคำแนะนำกันหน่อย ขอคำแนะนำถึง Future Love ของคุณมีอะไรบ้างนะคะ ที่จะเกิดขึ้น เอาล่ะ Four of Pentacles ค่ะ ขออีกหนึ่งใบค่ะ Four of Pentacles และ Ace of Wands ชัดเจน ชัดเจนทีเดียว คุณมีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่แน่ๆค่ะ New Relationship กำลังจะเข้ามาใช่นะ อาจจะนับจากนี้1เดือนขึ้นไปเริ่มมีข่าวดี แล้วก็เรื่องงานเรื่องเงินของคุณมั่นคงมากยิ่งขึ้น อารมณ์ความรู้สึกของคุณมั่นคงมากยิ่งขึ้น และมีเกณฑ์ว่าคุณจะได้พบกับความรักที่มั่นคงในแบบที่คุณต้องการด้วยนะ Queen of Wands คุณรอคอยข่าวดี คุณรอคอยสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนะ คุณรอคอยความพร้อม และ Energy บอกว่านับจากนี้คุณจะเริ่มพร้อมนะ The greatest good you can do นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ คุณสามารถทำได้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันสามารถที่จะเกิดขึ้นจริงได้นับจากเนี้ยนะคะ หลังจากที่ผ่านเรื่องราวประสบการณ์อะไรมาเยอะแล้วนะ ทีนี้ Energy ออกมาบอกว่าเหมือนคุณพร้อมไปในตัวคุณเองอะสำหรับ New Relationship ที่กำลังจะเข้ามาด้วย เอาล่ะขอข้อความจาก Universe หน่อย แดดรำไรสวยดีจริงๆนะว่าไหม คิดถึงนะคะ อยากกอดบอกรักทุกท่าน หวังว่าเราคงจะได้พบเจอกันนะ ในเร็วๆนี้ <laughs> นะ ถ้าสถานการณ์โควิดดีขึ้นนะ เราคงจะมีmeeting กันละดีไหม เอาละ ว้าว Strength that you give คุณได้รับของขวัญอันยิ่งใหญ่ที่สุด ในเวลานี้คุณผ่านเรื่องราวมาเยอะแยะมากมาย คุณเข้มแข็ง คุณเติบโต และความเข้มแข็งในจิตใจของคุณนี่แหละ คือของขวัญอันวิเศษที่สุดที่พระเจ้าหรือจักรวาลมอบให้คุณ และนับจากนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น คุณจะเข้มแข็ง คุณจะพบรักที่ดี คุณจะยืนหยัดได้ด้วยตัวคุณเอง เอาละสุดท้ายข้อความจาก Universe มีอะไรอยากที่จะบอกคุณ มาแล้วนะ Energy ออกมาบอกว่า คุณผ่านอะไรที่มันหนักและยากมาพอสมควร นับจากนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นมันคือฟ้าหลังฝนจริงๆ และแม้ว่าคุณจะต้องตกอยู่ในสถานการณ์เดิม แต่คุณจะไม่เหมือนเดิมค่ะ คุณจะก้าวข้ามผ่านได้เร็ว เข้มแข็งมากยิ่งขึ้น ฟื้นตัวได้เร็ว และคุณได้พบกับสิ่งใหม่ๆได้เร็วมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม และมันทำให้คุณมีความสุข ผู้อ่านเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้มีความสุขสมหวังในความรัก พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ